หลายคนเคยได้ไลฟ์สดผ่านมือถือ โดยผ่านโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook Instagram TikTok YouTube อะไรก็ตามแต่ ข้อผิดพลาดในการไลฟ์สดผ่านมือถือ หากคุณไลฟ์สดผ่านมือถือ สิ่งที่คุณจะเจอเลยคือ ความคมชัดของภาพจะไม่คมชัดสักเท่าไหร่ แสงมีการวูบวาบ บางคนเจอภาพที่ไม่สว่าง รายละเอียดไม่สวย สีไม่สวย สีสินค้าไม่ตรงตามที่ต้องการ ไม่โฟกัสสินค้า สินค้าเบลอ แล้วถ้าหากภาพไลฟ์สดของคุณไม่สว่าง แล้วคุณแก้แบบนี้ โดยการซื้อหลอดไฟมาเยอะๆ แต่ภาพในการไลฟ์ของคุณยังไม่สว่างมากพอ สิ่งที่คุณจะเจอคือ เสียสายตา เสียเวลา เสียความรู้สึก เป็นต้น แล้วถ้าคุณไม่จัดการไลฟ์ของคุณดีๆ จะทำให้ไลฟ์ของคุณไม่น่าซื้อ ไม่น่าสนใจ ซึ่งจะทำให้ขายออกไปได้ยาก ดังนั้น หากคุณต้องการให้ไลฟ์สดของคุณมีความพรีเมียม อยากชนะคู่แข่ง อยากดูโปร อยากขายสินค้าง่ายๆ อยากขายสินค้าให้มันเยอะๆขึ้น รายละเอียดสินค้าที่ชัดมากขึ้น ให้สีสินค้าที่ตรงขึ้น ให้สีที่สดใส โดยที่คุณอัปเกรดเป็นกล้องดิจิตอลไลฟ์สดขายของออนไลน์ เพื่อคุณภาพที่ดีกว่า